สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวพิธีเปิดรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับหลังจากที่รอกันมาอย่างยาวนานหลายปีก็ถึงเวลาที่จะเปิดให้บริการได้สักทีนะครับโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานพิธีเปิดในรูปแบบออนไลน์นะครับวันที่2สิงหาคมนี้นะครับเดี๋ยวไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้นโยบายผลักดันในการลงทุนพัฒนาระบบคมนาคมทางรางให้เป็นระบบขนส่งหลักของประเทศเพื่อลดต้นทุนโลจิสติกส์อำนวยความสะดวกประชาชนและกระจายความเจริญไปยังพื้นที่ต่างๆของประเทศนั้นในวันที่2สิงหาคม 2564 นี้รถไฟชานเมืองสายสีแดงหนึ่งในโครงการลงทุนทางรางขนาดใหญ่ที่รัฐบาลผลักดันมาโดยต่อเนื่องจะเริ่มเปิดทดลองให้บริการจึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมใช้บริการฟรีในช่วงทดลองนี้เป็นเวลา3เดือนระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมก่อนจะเริ่มให้บริการเชิงพาณิชย์ในเดือนพฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไปนะครับทั้งนี้ในวันที่2สิงหาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกานายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในพิธีเปิดในรูปแบบออนไลน์ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยนางสาวไตรสุรียังกล่าวต่ออีกว่าขณะที่นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยและคณะผู้บริหารกระทรวงคมนาคมจะเดินทางมาให้การต้อนรับประชาชนณสถานีกลางบางซื่อนะครับซึ่งตามกำหนดหลังจากผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวต้อนรับผู้ร่วมพิธีแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะกล่าวรายงานความคืบหน้าของการเปิดให้ประชาชนทดลองใช้จากนั้นนายกรัฐมนตรีจะกล่าวแสดงความยินดีและปล่อยขบวนรถปฐมฤกษ์จากสถานีกลางบางซื่อถึงสถานีรังสิตและสถานีกลางบางซื่อถึงตลิ่งชันในเวลา 10:29 น.นะครับและประชาชนจะใช้บริการขบวนถัดไป ในเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับซึ่งจะปล่อยขบวนรถทั้งจากฝั่งบางซื่อถึงรังสิตบางซื่อถึงตลิ่งชันและรังสิตถึงบางซื่อและตลิ่งชันถึงบางซื่อนะครับนางสาวไตรสุรียังกล่าวต่ออีกว่าเนื่องจากขณะนี้ยังอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิดการให้บริการในช่วงทดลองนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นผู้บริหารการเดินรถจะดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันโรคอย่างเข้มงวดโดยจะจำกัดจำนวนผู้โดยสารไม่เกิน 50% ของความจุหรือให้บริการ 550 คนต่อขบวนจากความจุ 100% ของ 1 ขบวน 4 โบกี้จะอยู่ที่ประมาณ 1,100 คนต่อขบวนหากมีความต้องการในการใช้บริการสูงจะใช้รูปแบบของการเพิ่มโบกี้ต่อไปนะครับนอกจากนี้เพื่อแยกโซนกับผู้มาร่วมฉีดวัคซีนณสถานีกลางบางซื่อที่ปัจจุบันเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนกลางนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยจะจัดให้ผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงใช้บริการได้เฉพาะประตูที่ 1 ด้านหน้าและด้านหลังเท่านั้นส่วนประชาชนที่มารับวัคซีนจะใช้บริการประตูที่ 2 3 และ 4 เพื่อความสะดวกของประชาชนสามารถใช้อุโมงค์ทางเชื่อมระหว่างสถานีกลางบางซื่อกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินหรือว่า MRT ซึ่งขณะนี้พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั้งนี้รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงที่กำลังจะเปิดทดลองให้บริการนี้แบ่งเป็น2เส้นทางได้แก่สายสีแดงเข้มช่วงบางซื่อถึงรังสิตระยะทาง 26 กิโลเมตรมี 10 สถานีได้แก่สถานีกลางบางซื่อสถานีจตุจักรสถานีวัดเสมียนนารีสถานีบางเขนสถานีทุ่งสองห้องสถานีหลักสี่สถานีการเคหะสถานีดอนเมืองสถานีหลักหกและสถานีรังสิตใช้เวลาเดินทางประมาณ 25 นาทีและสีแดงอ่อนช่วงบางซื่อถึงตลิ่งชันระยะทาง 15 กิโลเมตรมี 3 สถานีได้แก่สถานีบางซ่อนสถานีบางบำรุและสถานีตลิ่งชันใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาทีซึ่งทั้ง2เส้นทางยังมีส่วนต่อขยายอีกในอนาคตนะครับนางสาวไตรสุรีกล่าวต่อว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามุ่งมั่นที่จะผลักดันให้การขนส่งทางรางเป็นระบบการขนส่งหลักของประเทศโดยในช่วง 7 ปีที่ผ่านมาได้ลงทุนไปแล้วรวมกว่า 1,500,000 ล้านบาททั้งโครงข่ายรถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและสถานีกลางบางซื่อรวมทั้งรถไฟทางคู่และทางสายใหม่และรถไฟความเร็วสูง โดยเฉพาะโครงข่ายรถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้เปิดบริการเพิ่มเป็น 9 เส้นทางรวม 170 กิโลเมตรจากก่อนปี 2557 ที่เปิดบริการอยู่ 4 เส้นทางระยะทาง 85 กิโลเมตรอยู่ในระหว่างก่อสร้างอีก 6 เส้นทางรวม 131 กิโลเมตรซึ่งจะทยอยเปิดให้บริการประชาชนได้ปีละ 30-40 กิโลเมตรในช่วงปี 2565 ถึง 2567 และอยู่ระหว่างการก่อสร้างและการประกวดราคาและศึกษาการลงทุนร่วมระหว่างรัฐและเอกชนหรือว่า PPP อีกหลายเส้นทางนะครับนี่ก็เป็นข่าวความคืบหน้าของโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงที่จะเปิดให้บริการในวันที่ 2 สิงหาคมนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบข่าวสารการพัฒนาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ